โอเคขออีกหน่อยขออีกหน่อยครับพี่ขออีกหน่อยขออีกหน่อยครับพี่ขออีกหน่อยครับพี่ชายขออีกหน่อยครับโอเคครับก็ไม่แย่สักเท่าไหร่นะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
Hello everyone, welcome to my channel, welcome to game ค่ำคืนค็อกเทลปะเหอะเราไปกันเถอะนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเกลือไหมนะ ปกติเราก็เกลืออยู่แล้วนะ เราก็ยังไม่คาดหวังอะไรกับมันมาก แต่บางทีมันจะดีก็ดี มันจะดีก็ดีแบบดีเลยอ่ะ บางทีจะเกลือก็เกลือแบบเกลือเลยอ่ะ บางทีแบบเกมก็มาแกล้งเราหยอกๆเฉยๆ แต่บางทีถ้าจะดีก็ดีนะ ก็ตามนั้นแหละ โอ้พูดวกไปวนมาอะไรวะเนี่ย ช่างมันเรามาดูกับเกมกันดีกว่านะ ขัดดวงสักนิด ขัดดวงสักหน่อย โอเค ไปไปไป โอเค เท่าไหร่แล้วเนี่ย 3 บาท โอเค เพิ่มเวท5 บาทเลย ซื้อฟีเจอร์ไปเลยครับ ได้ scatter มา4ตัวนะ 10 รอบไปเลยครับ ไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ไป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  ได้มา4 บาทแล้วตอนนี้ได้ตัววายมา2ตัวจะได้อะไรหรือเปล่า ขอแก้ว ขอแก้ว โอเค ได้แก้วเหมือนกัน ขอแก้วไอ้น้ำอะไรสักอย่างเนี่ย ขอแก้วน้ำไม่นั้นได้ไหมอ่ะ โอ้โห ถ้าได้นี่รวยเลยนะ แต่มันไม่รู้สึกจะไม่ให้เหรอ นายจะให้เราได้ไหมอ่ะ นายไม่ให้อ่ะ นาย โอเค ถ้าได้เมื่อกี้บอกเลยว่าจะมีหนักแน่นอนนะครับ แต่มันไม่ได้เลยนะ เกมแกล้งนะครับผม โอเค ได้มานิดหน่อยได้มาเท่าไหร่วะ 62 บาท โอเค ถึง50 สตางค์ อะไรของกูวะเนี่ย ไปไปไป แล้วเท่าไหร่วะ นิดหน่อยๆก็เอาวะตอนเนี้ย <laughs> นิดๆหน่อยๆก็เอาครับ ตอนจังหวะนี้ต้องเอาให้หมดแล้วล่ะ นิดๆหน่อยๆก็ต้องเอาแล้วนะจังหวะนี้นะ โอเค 108 บาทนะ โอเค ไปไปกดเทอร์โบหน่อย แล้วก็กดรอบไปเลยครับผม 12 หมุนฟรีๆไปจัดไป โอเค รอบ3ก็ไม่มีอะไร รอบ4ก็ไม่มีอะไร โอเค ได้มารอบ5นิดๆหน่อยๆคูณ4ไปได้ 52 บาท โอเคได้ A มา 3 ตัวแรกเปลี่ยนเป็นตัว Y แล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้มาเยอะแยะ แต่ก็ได้น้อยอยู่ดีนะ เพราะตัวคูณมันน้อยนะ ถ้าตัวคูณเยอะมันก็จะได้เยอะแหละ แต่ตัวคูณมันน้อยเราต้องทำใจอ่ะนะ โอเค ได้มา scatter ต้องมาละ มาปะมา มา มานะ ไม่มาวะ น่าเสียดายนะครับ scatter มันไม่ออกนะ โอเค ไหนไหนไหนมีอะไรอีกไหมนะ โอเค ได้มานิดหน่อย ได้มา8 บาท โอเค ไหนมีอะไรมาอยู่บ้าง ยังเงียบอยู่นะ เดี๋ยวกดครั้งต่อไปครับ โอเค 375 จัดไป หมุนฟรี10รอบ เรามาดูกันว่าหมุนเซฟฟรี10รอบจะเกลือไหม ครั้งนี้อ่ะนะ ได้45 บาท ครั้งที่แล้วแล้วก็เกลือนะ โอเค ได้มาอีก22 บาท โอเค โอเค ขออีกหน่อย ขออีกหน่อยครับพี่ ขออีกหน่อย ขออีกหน่อยครับพี่ ขออีกหน่อยครับพี่ชาย ขออีกหน่อยครับ นี่ตัวคิวมานิดหน่อย คูณ10มา40 บาท โอเค ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะ โอเคครับ ก็ไม่แย่สักเท่าไหร่นะ ไหนไหนไหน มีอะไรมาอีกบ้างนะ โอเค ได้ตัว Y แล้วก็ได้คูณ6มา แล้วก็ได้คูณ12ได้มา123 บาท มีตัว Y มาเพิ่มได้เท่าไหร่ คูณ8ได้110 บาท โอเค โอเค ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่ยังขาดทุนอยู่เลยนะ มาเหมือนเยอะแต่ตัวคูณน้อยนี่คือโคตรจบอะ จังหวะได้เยอะนะ แต่ตัวคูณน้อยนี่จบมากเลยผมบอกตรงๆนะ โอเค แล้วก็ยังเงียบกริบเลย โอเคทำอีกนิดนึง เออได้ตัว Y มาเพิ่ม คูณ30 ไป 600 บาท โอเค ได้956 บาท ยอดเยี่ยมครับ very good เลย โคตรยอดเยี่ยม ไปไป ขออีกหน่อย รอบสุดท้ายแล้วนะ ขออีกหน่อยเนี่ย คูณ20 ไปได้มา 80 บาท ตัว Y มา ได้มาอีกเท่าไหร่ คูณ88 ได้27 โอเค โอเค ก็ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่วะ 1,064 บาทเหรอ ก็ได้น้อยใช้ได้เลยนะ เอ้ย ก็ได้เยอะอยู่อะ ได้กำไรมัน100กว่าบาท จาก 6,300 กว่า ก็ได้มา 1,064 บาท ก็ไม่ได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายนะครับ Have a good day นะ